กระทรวงกรมกองและภาคเอกชนก็เข้าใจหมดแล้ว กระแสนี้จึงไม่ไม่มีวันดับสูญครับ แต่สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือทำให้การสร้างชาติสำเร็จ สิ่งที่สถาบันอยากทำก็คือสร้าง human infrastructure infrastructure มนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญกว่าสิ่งใด ให้มีความเป็นอารยะสร้างชาติ เป้าหมายของเราไม่ได้ใหญ่โตอะไรเป็นพิเศษกว่าที่ควรเป็น แต่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกมนุษย์ที่มีคนคิดจะทำจริง คือเราอยากสร้างตัวแทนของคนอารยะสร้างชาติให้ประจำช่วยดูแลทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ทุกอำเภอในประเทศไทย แปดร้อยยี่สิบเจ็ด อำเภอ ทุกตำบลในประเทศไทย แปดพัน กว่าตำบล ทุกหมู่บ้านในประเทศไทย แปดหมื่น กว่าหมู่บ้าน ให้มีคนอารยะสร้างชาติไปช่วยสนับสนุนให้ประเทศนั้นเจริญในเนื้อแท้เป็นอารยะสร้างชาติจริงๆ นอกจากนี้เราอยากสร้าง human infrastructure ในประเด็นที่อยู่ในอำนาจรัฐทั้งปวง คืออยากให้มีคนอารยะสร้างชาติประจำอยู่ทุกกรมของประเทศไทย สองร้อยห้าสิบแปด กรม อยากให้อยู่ในนิติบัญญัติทั้งสภาวุฒิสภา สภาผู้แทนมีคนอารยะสร้างชาติประจำอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยสนับสนุน อยากได้ศาลทุกประเภทครับ ศาลยุติธรรม ศาลปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญเป็นต้น มีคนอารยะสร้างชาติประจำอยู่ทุกที่ อยากได้ผู้แทนอารยะสร้างชาติสนับสนุนกำกับอยู่ขับเคลื่อนองค์กรอิสระทั้งปวงในรัฐธรรมนูญ นั่นคือความปรารถนาดีต่อประเทศชาติ เพื่อจะดูแลประเทศให้ดี โดยมีคนสร้างชาติอยู่ที่ประเด็นแห่งอำนาจรัฐทั้งปวง และเรามีความฝันอันที่สาม อยากได้คน Human Infrastructure ที่เป็นคนอารยะสร้างชาติ ที่ประกบอยู่ในทุกอาชีพใหญ่น้อย และทุกอัตลักษณ์ในประเทศไทยจนครบถ้วน อยากได้คนอารยะสร้างชาติที่เป็นแพทย์ รวมตัวกันอยู่ที่อารยะสร้างชาติแพทย์ อยากได้อารยะสร้างชาติที่เป็นนักธุรกิจ อยากได้อารยะสร้างชาติที่เป็นวิศวกร อยากได้อารยะสร้างชาติซึ่งเป็นทนายความ อยากได้อารยะสร้างชาติที่เป็นสื่อมวลชน อยากได้คนอารยะสร้างชาติที่เป็นดารานักแสดง อยากได้คนอารยะสร้างชาติที่เป็นครู เป็นผอ.โรงเรียน อยากได้อารยะสร้างชาติที่เป็นพระสร้างชาติ อย่างนี้เป็นต้น เราอยากได้ชาวเขาทุกเผ่า มีคนอารยะสร้างชาติอยู่ในทุกเผ่า อยากได้คนอารยะสร้างชาติอยู่ในทุกศาสนิก ไม่ว่าเป็นมุสลิมในสามจังหวัดภาคใต้ หรือจะเป็นกลุ่มชนที่มีสังกัดแห่งประเภทใดก็ตาม ถ้า Human Infrastructure นี้สำเร็จ เราเชื่อว่า ความเป็นคนดีที่เห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ความเป็นคนเก่งที่เราเติมให้ทำอะไรก็ทำได้มีสมรรถนะหมด ความเป็นคนกล้าที่ยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้อง จะทำให้ท่านเหล่านี้ไปอยู่ที่ใด ก็ทำให้สังคมนั้นเป็นคนดี และไปทำระบบที่ดีในบริบทที่ดี ไม่ว่าจะเป็นรัฐกิจ ธุรกิจหรือประชากิจในตรีกิจนี้ ถ้าเราสามารถทำให้คน